เนี่ย บันทึกแล้วด้วย กลับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่หุบป่าตาด จังหวัด
อุทัย
อุทัยธานี
ใช่
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง เข้าป่าบ้าง เที่ยววัดกันเยอะแล้ว
เพราะว่าข้างในสวยเหมือนป่าดึกดำบรรพ์
เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างใน
ใช่แล้ว ใช่
โอเคครับ ไป ตอนกลางวันแต่ก็ใส่เสื้อดำกันมา
เดี๋ยวเราพาไปทางเข้านะ อันนี้ ของกินเยอะเนาะแอดมิน
ของกินเยอะครับก่อนทางเข้า ซื้อเสบียงเข้าไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่รู้ข้างในจะ เดินไกลแค่ไหน อย่างน้อยก็ซื้อน้ำไปสักขวดสองขวดก็ยังดี
ไปดู
ป้ายป้าย ไปข้างในกันครับ ลงทะเบียนแล้วก็จะได้ ไฟฉายหนึ่งอัน
อันนี้เราก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะ ขึ้นบันไดแล้วแต่ไม่รู้ไกลหรือเปล่า แอดมิน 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 นี่ครับบันได เราเดินขึ้นมาประมาณกี่เมตรนะแอดแอดมิน
ไม่ไม่สูงมาก
ร้อยสองร้อยเมตรนะ
ไม่ถึงนักวัตถุ
นี่ ถ่ายรอบๆให้ดูอะ
ข้างหลังเป็นถ้ำแล้ว ได้ใช้อุปกรณ์แล้ว
ข้างในต้องส่องไฟเข้าไปนะฮะทางเดินเข้าไป นี่เราก็เดินทะลุถ้ำอยู่นะฮะ แอดมินครับ ถ้ำเป็นไงสวยไหม
อ่าสวยครับแต่
มืดมืดตึ๊บเลย
มืดไปหน่อย ถึงว่าเขาให้ไฟมา มืดจริงๆ
เดินทะลุถ้ำออกมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็ จะเป็น ป่าดึกดำบรรพ์เลยนะภายข้างใน ทะลุถ้ำออกมาแล้ว ไม่รู้ว่าต้องเดินไปอีกประมาณเท่าไหร่ถึงจะถึง ไปครับ
ที่พี่หมกแรงแหมเจ้าบิน
ได้นะครับ
มาหลายรอบแล้วเพิ่งจะเจอ
เพราะว่า เคยเป็นถ้ำมาก่อนนะที่เนี่ย แล้วก็เกิดการยุบตัว เกิดการยุบตัวของหลังคาถ้ำ ก็เลย ทำให้เป็นหุบ หุบเขานะมีทางออกเข้าแค่ทางเดียวนะที่เนี่ย แล้วก็ ชื้นครับอากาศชื้น ฝนเพิ่งตกไปนะแอดมิน
ใช่ ฝนมันตก
เมื่อกี้เราเดินมาก็เจอมังกร
ขัน
เขาเรียกว่า signature ของที่นี่เลยครับ
โคโมโดใช่ไหม
คอมมานโดอุ้ยไม่ใช่ <laughs> เขาเรียกอะไรนะกิ้งกือแดงหรืออะไรกิ้งกือมังกรอะไรเนี่ยนะครับ แอดมินในจากข้างใน เหมือน เหมือนเหมือนป่าอะไรนะ
จูราสสิกพาร์คอ่ะ อ่า
<laughs> ผมว่าคล้ายอยู่นะ
อ่า
เนี่ยมีเสียง
นี่มีถ้ำด้วย
โอ้มี signature อีกครับเนี่ย
ถ้ำครับ
ส่วนด้านหลังเราเนี่ย ก็จะเป็น เป็นอะไรครับแอดมิน
ห้าม ห้ามหินข้อเอ้ย <laughs> หินเออหินงอกหินย้อย
หินเยอะอ่าหินหินงอกหินย้อยฮะ
ที่เขียนไว้ สามารถเดินเข้ามาได้นะครับเพราะว่าเป็นทางหลักปกติแต่ถ้า ใครจะลัดออกไปเลยก็ได้
อ่า
ก็ถ้าไม่อยากลุยเข้ามาก็ วนออกได้เลย
ทางเดิน ทางเดินเป็นไงแอดมิน
โอ้โห อาจจะ ลื่นได้ครับต้องเดินดีๆหน่อย
เพราะว่าเหมือนฝนจะตกไป ชื้นๆหน่อย
พื้น
ดีเราไม่เจอไดโนเสาร์ครับ เหมือน เหมือนออกมาจากในภาพยนตร์เลยครับ
อืม
เหมือนจริงครับอันนี้เหมือนจริง เนี่ยอยากบอกอยากบอกว่าอะไรแอดมิน
สวยมาก แปลกตาดีครับ ไม่ค่อยได้มาเจอป่าแบบนี้ แต่อาจจะวังเวงนิดนึง หรือมาเช้าไปก็ไม่รู้
เออมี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 อย่างเนาะแอดมิน เขามีมัคคุเทศก์ด้วยนะครับ มีมัค
ถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรก็เขาเรียกว่าอะไรนะอุดหนุนน้องได้
ใช่ใช่
นี่มีทางเดินไปได้
อ่า ก็เดี๋ยวเราเดินพาไปดูรอบๆเนาะแอดมิน
ครับเดินตามทางครับเมื่อกี้เราเดินย้อนทางเข้ามา
เมื่อกี้ทะลึ่งครับทะลึ่ง
ไม่รู้ ว่า ไปเดินสวนเขา
ระบบนิเวศนี่ สุดยอดครับ
แต่ก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ มาคนเดียวเขาจะออกมาสยองหน่อยนิดนึง <laughs> วนได้ครับพี่ถึงกันหมด
วนได้เมื่อกี้ที่ผม
ผมก็เดินผิด
เข้ามา
<laughs> นี่พี่เดินถูกแล้ว
เผื่อเจอกิ้งกือมังกรอีกนะ เดี๋ยวเราซูมไปให้
เมื่อกี้เจอก็ไม่ถ่ายนะครับผมคนเยอะ
มาคนเยอะลุมลุมกันเลย
แย่งกันถ่าย
แต่ผมก็ได้มาหน่อยนึง เพราะว่าซูมได้แค่นั้นครับต้องเอาไม้ไอ้ต้องเอากล้องยื่นไปใกล้เลยแหละ ถึงจะชัดหน่อย อ้าวเขาเรียกกิ้งกือมังกรสีชมพูนี่ นี่ นี่ เออ มีมีอีกสักหน่อยเนาะแอดมิน กิ้งกือมังกรสีชมพูใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าจะเจอได้เฉพาะที่นี่
อืม ใช่
ตั้งแต่เดือนสิงหาถึงเดือนพฤศจิกา
อ่าโอเค
ของทุกปี
ใช่ใช่ เพราะเรามา เรามาเดือนพฤศจิกาเนาะเอ้ย
อืมมั่วแล้ว
เราเลยเจอหนึ่งหนึ่งหนึ่งตอนหนึ่งตอน
หนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วย
โอเค เผื่อเดินไปเราอาจจะเจออีกนะฮะ เพราะว่าเพิ่งจะต้นเดือนเองเนาะ ที่ว่าเขาเริ่มออกมานะ
ใช่
ถ้าเจอเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอีก อ้าวเราเจอนก
นกหรือไก่
เอ้ยไก่ฟ้าป่ะ อ่ะเดี๋ยวเราซูมให้ดูเดี๋ยวเราซูมให้ดู อากาศชื้นเนาะ
ชื้นครับชื้นมาก
ชื้นมากชื้นมาก สมคำล่ำลือครับ ที่ว่าต้องมาสักครั้งหนึ่งเนาะแอดมิน
ใช่
เพราะว่า
ผมก็ดูใน TikTok นะครับแล้วก็เอ่อมากันเลย
อ่า ดีที่เรายังได้เจอนะ
อ๋อนี่ไงทางขึ้น
อ้าวมีทางอีกมีทางขึ้นไปอีก ดูแล้วนะคลิปนี้น่าจะยาวหน่อย
เออทางขึ้นเมื่อกี้ไง
เอาเหรอ
เออ
เอาเหรอเอาทางขึ้นเมื่อกี้หน่อย
ใช่ครับเราลงแล้วเราออกไปซ้ายนู่นไง
อ๋อ
นี่ พูดให้คนดูตกใจด้วย ไม่ใช่คนดูตกใจนะกูก็ตกใจ เริ่มเมื่อยแล้ว
คลิปเที่ยวอะไรแอดมินคลิปนี้
ก็ดีครับมาชมธรรมชาติกันบ้างไปวัดกันบ่อยๆเดี๋ยว
อืม จะเบื่อกันนะ
ใช่ก็เลยเปลี่ยนมาเข้าป่ากันบ้าง
อ่า หุบ
เดี๋ยว
หุบเลยครับ
หุบป่าตาด
อ่า
จังหวัดอุทัยธานี
ก็อย่าลืมอย่าลืมนะแอดมิน
อ่า อย่าลืม
ลืมไม่ได้เลยนะอันเนี้ย
ใช่อย่าลืม กดติดตามช่อง Kiklove Channel ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามนะครับผม
<laughs> แล้ว
เดี๋ยว
โอกาสหน้าโอกาสหน้าแอดมินบอก
อ่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไหนเดี๋ยว ค่อยว่ากัน ครับผม